CodeKodeง่าย วันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาเรียนเขียนโปรแกรมเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ โดยใช้เว็บ ChatGPT มาเป็นคุณครูสอนให้เรานะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนื้อหาหลักๆวันนี้ก็จะเป็นเว็บนะครับ เริ่มต้นที่เว็บก่อนเขียนเว็บ ครูครับ ผมไม่รู้อะไรเลย วันนี้ผมอยากเรียนเป็นโปรแกรมเมอร์ ผมอายุแค่สิบขวบ คุณช่วยสอนผมแบบง่ายๆได้ไหมครับ อ่ะ ผมก็จะบอก ChatGPT ประมาณนี้นะครับ พวกนายรู้จักหรือเปล่าว่าโปรแกรมเมอร์คืออะไร โปรแกรมเมอร์ก็คือคนที่เขียนคำสั่งเขียนโค้ดคุยกับคอมพิวเตอร์ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามคำสั่งของเราไงล่ะ ภาษาคอมพิวเตอร์ก็เหมือนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนั่นแหละ แต่ว่าเราจะใช้เขียนสั่งเพื่อให้คอมพิวเตอร์มันทำงานตามคำสั่งของเรา อย่างวันนี้เราจะมาเรียนภาษา HTML กันใช้ในการเขียนเว็บ อ่ะ มาเริ่มเขียนไปพร้อมๆกันตามที่ครูเขาบอกไปดีกว่า อ่า ก่อนอื่นเราก็เข้าเว็บ CodePen ก่อนเลย เป็นเว็บที่เอาไว้ใช้สำหรับเขียน HTML และแสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอให้เราเห็นได้ทันทีเลย ง่ายสะดวกมาก เดี๋ยวผมจะลอง Copy Code จากที่คุณครูเขาให้มา ไปลองวางในเว็บ CodePen ให้ดูก่อนนะ เนี่ยเห็นไหม ผมลองวางโค้ดลงที่เว็บ CodePen แล้ว ไม่ต้องเซฟเลย รอแป๊บเดียวก็ออกผลลัพธ์มาให้ผมแล้ว สิ่งที่เราเพิ่งเขียนไปมันคืออะไร มันคือการเขียนสร้างหัวข้อใหญ่ที่แท็บ เอช หนึ่ง และคือการสร้างย่อหน้าข้อความปกติที่แท็บ P ต่อไปผมจะลองพิมพ์โค้ดเองโดยที่ไม่ Copy โค้ดที่ครูให้มา มาดูซิว่าผมจะทำได้ไหม คุณจะลองเขียนตามผมก็ได้นะ คุณจะได้ฝึกเขียนโค้ดให้ชินมือไปในตัวด้วย ฉันลองเขียนเองแล้ว แต่ฉันเห็นว่าผลลัพธ์มันแปลกๆ ตรงที่แท็ก P คำว่า I am programmer ฉันมันต้องเป็นตัวหนังสือเล็กๆสิ ทำไมมันเป็นตัวหนังสือใหญ่ ลองเอาไปถามคุณครูดีกว่า ฉันเอาโค้ดที่ฉันเขียนไปแปะเพื่อถามคุณครูให้ดูเลย ดูซิว่ามันผิดตรงไหน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ผมเขียนตรง เอช หนึ่ง อ่ะ มันต้องมีแท็กปิดด้วยก็คือ slash เอช หนึ่ง ปิดต่อท้าย แต่ผมลืมใส่ slash เข้าไปทำให้แท็ก เอช หนึ่ง มันไม่โดนปิด มันก็เลยแสดงเป็นหัวข้อใหญ่ไปทับแท็ก P ด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมลองกลับไปที่เว็บ CodePen แล้วลองไปใส่ slash ดูสิ เออ มันผลลัพธ์จะออกมาตามที่ครูบอกแล้วนะ สุดยอดเลย ครูเขามีภารกิจใหม่มาแนะนำให้ผมด้วย เอาให้ผมลองเขียนเว็บแนะนำตัวเองขึ้นมา ผมจะลองเขียนดูนะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย กลับไปที่ CodePen รอบนี้ผมใส่ slash ปิดแท็ก เรียบร้อย ไม่ผิดแน่นอน ฉันจะไปพิมพ์บอกคุณครูก่อนว่าฉันทำได้แล้ว ครูให้ภารกิจใหม่มาเพิ่มอีกแล้ว ภารกิจนี้เป็นการใส่สีที่ตัวอักษร ตรงชื่อฉันครูให้ใส่เป็นสีแดง ส่วนอายุครูให้ใส่เป็นสีน้ำเงินอ่ะ มาลองทำกันดูเลย ผมจะโค้ดด้วยตัวเอง ผมเขียนโค้ดเสร็จแล้ว แต่เหมือนผมจะเขียนอะไรผิดแน่เลย ตรงอายุฉันไม่ยอมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะดิ เดี๋ยวลองไปถามครูดิ ครูบอกผมเขียนผิดพลาดนิดเดียวเอง ผิดตรงไหนอะมาดูสิ ครูบอกว่าตรงที่ผมเขียนผิด ผมมาดันไปเขียน color เว้นวรรค blue แต่จริงๆแล้วอ่ะมันต้องเขียนว่า color แล้วก็เป็นจุดสองจุดแล้วก็ blue ไอ้จุดสองจุดเนี้ยเครื่องหมายอ่ะเขาเรียกว่า colon นะ ในทางโปรแกรมเมอร์น่ะ โอเค ผมกลับมาลองแก้ดู ดูสิ อายุของผมจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินไหม โอเคเยี่ยม มันแสดงเป็นสีน้ำเงินแล้วถ้าไปบอกคุณครูดีกว่าว่าทำได้แล้ว ครูบอกว่าอยากลองเพิ่มรูปภาพเข้าไปใน website ของคุณหรือเปล่า โอเค ผมชอบหมามาก ผมอยากจะลองเพิ่มรูปหมาเข้าไปดู ครูช่วยสอนหน่อย คุณครูบอกว่าถ้าอยากจะเพิ่มรูปภาพเข้าไปใน website ต้องใช้แท็กที่ชื่อว่า img โอเค ผมจะลองเพิ่มเข้าไปดูนะครับ ผมเขียนเสร็จแล้ว เออ ผมได้รูปหมามาจริงๆด้วย ตามที่ครูบอกเลย น่ารักมาก กลับไปบอกครูดีกว่าว่าเสร็จแล้ว อ่ะ พอบอกแล้ว ครูก็ให้ภารกิจเพิ่มมาเลยแก เขาบอกว่าให้ฉันลองเพิ่มความกว้างของรูปภาพเข้าไปดู ขนาดภาพของรูปหมา จะเปลี่ยนขนาดได้ อ่ะเดี๋ยวฉันไปลองทำก่อน ฉันลองเอาโค้ดที่ครูให้มามาแปะแทนโค้ดของฉันเลย ซึ่งมีการเพิ่มคำว่า width เท่ากับ ห้าร้อย พิกเซลลงไปด้วย ฉันเห็นว่ารูปภาพหมามีขนาดที่เปลี่ยนแปลงไปนะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงขนาดรูปภาพหมาด้วยคำสั่ง width ได้ง่ายๆเลยนี่ ฉันลองเปลี่ยนรูปภาพเป็นหมาตัวอื่นเล่นๆดีกว่าค่ะ ฉันชอบหมาตัวนี้หน้าตาตลกจังเลย <laughs> กลับไปบอกครูดีกว่าว่าทำได้แล้ว เออ พอบอกคุณครูว่าทำได้แล้ว ครูให้คำชมเรามาด้วยว่าการเพิ่มข้อความใส่สีใส่รูปภาพปรับขนาดรูปเนี่ย มันเป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างเว็บเลยนะ ไอ้ทักษะเนี่ยคนเขาใช้กันทั่วไปเลย คนที่เป็นโปรแกรมเมอร์เขาใช้กันนะภารกิจต่อไป ครูให้สร้างหน้าเว็บโปรไฟล์หมาของฉันด้วย ให้ใส่ชื่อหมา ใส่ข้อความบรรยายเกี่ยวกับหมา แล้วก็เพิ่มรูปหมาอีกหนึ่งถึงสองรูป โอเค เดี๋ยวฉันจะลองทำดู จะลองใส่โค้ดด้วยตัวเอง ไม่ก๊อปปี้โค้ดของครู เอ๊ะก๊อปไม่ได้สิ ครูไม่ได้ให้มาในรอบเนี้ย ครูให้เราทำเอง โอเค กลับไปที่เว็บ CodePen มาเริ่ม coding กันเลย หมาตัวที่สองของผมชื่อตูตู เอ๊ะฉันเขียน code เสร็จแล้ว ฉันว่าฉันเขียนไม่ผิดแน่นอนรอบนี้ ลองเอา code ไปให้ครูดูดีกว่า อาฮ่านี่เป็นไง ครูบอกว่า code ของฉันสมบูรณ์แบบด้วย แม่ภูมิใจจริงๆ ครูให้ภารกิจมาเพิ่มไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ดึกแล้วผมขอไปนอนก่อนละกันนะ เดี๋ยวมาทำต่อวันหลัง โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะมาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนไปวันนี้นะครับ ว่าเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง ดึกเลย ได้เรียนรู้การใช้ ChatGPT อ่ะ ได้เรียนรู้การใช้เว็บ CodePen แล้วก็ได้เรียนรู้ภาษา HTML ผมจะอธิบาย code ทีละบรรทัดให้เข้าใจว่ามันทำอะไรบ้างและมันคืออะไร เอช หนึ่ง คือแท็กที่เอาไว้แสดงหัวข้อในหน้า HTML ส่วน attribute style เราเอาไว้ปรับค่าต่างๆ เช่น สีของตัวอักษร ใน code เราเราปรับให้แท็ก เอช หนึ่ง มีสีอักษรที่เป็นสีแดง เห็นไหม ส่วนในคำว่า style เนี่ย ทางเทคนิคเขาเรียกว่า attribute นะ ต่อไปเราใช้แท็ก p เพื่อแสดงข้อความอายุ หนึ่ง เดือน ในหน้า website ของเรา ทีเนี้ยเรามีการเซต attribute style ให้เป็น color เป็นสีน้ำเงิน ก็คือฟอนต์ตัวอักษรเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน จะเห็นว่าเราใช้คำสั่ง color จุดสองจุด แล้วก็ blue แล้วก็ตามด้วย semicolon จริงๆ แล้วเราควรใส่ semicolon ตามเมื่อจบหนึ่งคำสั่ง เพื่อให้ code ของเรามันเป็นการเขียนที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มคำสั่งเปลี่ยนขนาดฟอนต์ให้ดูเพื่อเป็นคำสั่งที่สองให้กับแท็ก p อายุหนึ่งเดือน เห็นไหม เราสามารถเปลี่ยนขนาดฟอนต์ได้โดยการใช้ attribute style และใช้คำสั่ง font ขีด size colon สิบ พิกเซล อ่ะ เดี๋ยวไหนลองเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ พิกเซลสิ อ่ะ เห็นไหม ตรงแท็ก p อายุก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ ยี่สิบ พิกเซล อ่ะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูการแสดงรูปภาพกันบ้าง เราใช้แท็ก img ก็คือย่อมาจากคำว่า image นั่นแหละ ทีเนี้ยแท็ก img อ่ะ มันจะมี attribute src ตรงเนี้ยการแสดงรูปภาพ ตรงเนี้ยเราจะต้องใส่แหล่งที่มาของรูปภาพ อ่า ในตัวอย่าง code เนี่ยเราใช้เป็นหน้าเว็บ place dot dev เป็นแหล่งที่มาของรูปภาพรูปหมาน่ารักนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาลิงก์ไปเปิดอีกหน้าเว็บหนึ่งดูซิจะได้รูปหมาไหม อ่ะโอเค ได้เป็นรูปหมาเห็นไหม เราเอารูปหมามาจากเว็บนี้ ทีนี้เราไปดู attribute ต่อไป คือ attribute alt alt เรากำหนดให้มีค่าคำว่าหมาน่ารักเข้าไป มันคืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง alt นี้มันคือจะแสดงข้อความหมาน่ารัก ถ้าเกิดว่ารูปภาพหมานั้นโหลดไม่สำเร็จ ทีนี้เราไปต่อกันที่ attribute width width คือเป็นการกำหนดความกว้างให้กับรูปภาพเท่านั้นเอง ในตัวอย่างนี้เรากำหนดไว้ ร้อย พิกเซล ผมขอลองเปลี่ยนเป็น สองร้อย พิกเซล เพื่อดูความแตกต่างของรูปภาพนะครับ เอาล่ะ วันนี้เราก็อธิบายโค้ดกันเสร็จแล้ว สิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้สรุปอีกครั้งก็คือเราได้เรียนรู้ HTML แท็ก เอช หนึ่ง แท็ก P แล้วก็แท็ก Image เดี๋ยววันหน้าเรามาเรียนสิ่งที่มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ท้าทายมากขึ้น เพื่อเราจะได้เป็นโปรแกรมเมอร์กันอย่างเต็มตัวนะครับ ขอบคุณมากเลย เพื่อนๆที่มาติดตามดูมาเรียนไปพร้อมๆกัน ขอบคุณมากวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมมาเรียนด้วยกันอีกนะ